จ้าพี่น้องจ้าเข้าป่าในเวลาตอนนี้ก็ใกล้หนึ่งทุ่มแล้วจ้ะ เห็นเห็ดละ <laughs> คุณลัมโบ้เลยไปนิดนึงหอมบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บเห็ดเครื่องรถมันดังจ้ะ เรามาเก็บเห็ดไปพร้อมๆกันจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งก็สำคัญนะคะ ขึ้นละหนึ่งมิลหนึ่งขีดแล้วเนาะมาลุ้นกันเห็ดดอกแรก พอจะโอเคไหมจ้าประเดิมดอกแรกโอ้โห แห้งนะแต่ใช้ได้เลย ดีกว่าเน่าจ้ะยังมียังมีพี่น้อง อุ้ย โอเคเลย ขาสวยด้วย ป่าข้างบ้านนะป่าข้างป่ากระเทียมเรานี่นะคะ พี่น้องจ๋า จุดนี้เลยที่เราพยายามที่จะหาเก็บเขาอยู่นะวันนี้มาแล้วจ้า ตามมาอยู่หลายคลิปเลย กลับไปเมืองเดิม ก็เลยเขาก็เลยขึ้นมานะเนี่ย ยังมีอีกนะอ้อมอ้อมเสา เรียกว่าอ้อมเสาไม่ได้นะอ้อมต้นไม้จ้ะ อือหือ ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังเลยได้ไหม ที่เราจกเอาอะค่ะ โอ้พระเจ้า โอ้ย ตายแล้ว ตกใหญ่มาก นี่ค่ะ โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลไว้ก่อน พี่โบ ขยับรถไปค่ะ ช่วงนี้นายพรานทำงาน นางพรานก็จะล่าเห็ดนี่ไงคะนี่ไงคะ โอ้ยมันตื่นเต้นจ้ะ เอาตะกร้าน้อยมากะว่าเต็มตะกร้านี้พอนะคะนี่ก็สองโลละ โอ้ คุณเลมโบบอกเชื่อฝีมือนะ ว่าทีละคงทำได้ว่าซ่าน อืม อ้อมต้นไม้จริงๆพี่น้อง ต้นนี้นะ จำไว้นะ เก้ามด มดดำมดแห้ง แต่ว่าเห็ดมีเอาเข้าไปสิ เรียกได้ว่าเห็ดรอคนเก็บอีกแล้วจ้ะ นานมากแล้วที่เรา ทิ้งป่าข้างบ้านเราจ้า มีอีกไหมมีอีกไหมอู้ นั่นไงนั่นไง มาแล้วจ้าพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวาน คนอยู่หวันนะคะ ไหวไหม ไหวไหมคะ อืม สีบรูนก็คือ แก่แล้วนะคะ ขาได้ไหม เออขาส่วนนี้ได้เอาค่ะอันนี้ก็เอาไว้เป็นเชื้อเป็นแนวนะ หนึ่งดอกละพระอาทิตย์ตอนหนึ่งทุ่มพี่น้องจ้าเลยค่ะหอมแวะลงตรงนี้นิดหนึ่งนะคะคุณเลมโบ้จอดด้านหน้าจ้ะเวลามีน้อยเราก็จะ เลือกลงตามจุดที่เราเจอเห็ดนะคะคุณเลมโบ้ ตามมาทำไมพ่อ เสียงล้อรถก็อุ่นใจ โอ้โห อวบอ้วนอยู่ในพงหญ้าอีกแล้ว ทิ้งไว้หลายวันน่ะ ซุ้มนายพรานอยู่นั่นจ้ะ คุณเลมโบ้อยู่นั่นนะคะ เห็ดอยู่นี่จ้ะ เก็บเลยเก็บเลย อวบอ้วนนะคะ ตรงนี้ ใกล้ล่องรถไถ เห็ดเขาก็จะชุ่มหน่อย อันนี้เป็นขาเห็ดผึ้งหวานนะคะ ก็โดน สัตว์ป่ากินไปแล้วจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ้ะ คอนอยู่หวันคอนอยู่หวันพอพญาอู้คือขาแข็งแท้พอพญาเอ้ย อือหือ ลูกขอ อ่ะมีรถมา ลูกขอเด้อดอกนี้จ้ะ ได้แต่ขาจ้ะ ปิดไว้จ้ะเป็นเชื้อเป็นแนวในปีต่อไป ลมหนาววอยวอย พี่น้องเอ้ย รอเห็ด เห็ดรอข้าพเจ้ามาเก็บ และแล้วก็มาจนได้พี่น้องผักกาดหอมเฝ้าเป็นห่วงทักสวามหรือเห็ดหนังไก่นะคะเพราะว่าจุดที่เราเก็บประจำเนี่ยรถแทรกเตอร์เข้ามาตัดไม้แล้วรอรถแทรกเตอร์ล้อรถแทรกเตอร์เหยียบตรงนั้นพอดีแต่ตอนนี้เห็นขาวเลยตามลงไปเลย ดูค่ะพี่น้องซ่อนอยู่นี้นะ นี่ดูนี่โอ้โหแบบว่าอลังการเลย แล้วก็นี่ด้วยนะ ด้านในถ้ำนู่นเก็บเก็บเนาะ อ่ะ นี่ค่ะโอ้โหสวยๆเลยพี่น้องจ๋า สวยมากทักสวามนะคะ เห็ดหนังไก่จ้ะ อันนี้คุณสามีชอบ ลูกค้าบางท่านก็ชอบนะ อันนี้คือท้องเขาจะเป็น แบบว่าเหมือนขี้แมงวันอะสปอร์เขานะ โหเยอะมาก เมื่อกี้เห็ดผึ้งหวาน ขาเป็นแมงนะ หอมก็เลยเอา ลงป่าแล้วค่ะ อืม ปีนี้เรายังไม่ได้เห็ดไว้กินเลยพี่น้อง ขายไม่ ขายไม่ทันเลยค่ะ เก็บไม่ทันขายไม่ใช่ขายไม่ทัน เดี๋ยวค่อยไปเขี่ยแล้วก็เอาสปอร์ไปขยายป่าอื่นๆด้วย ไม่ให้พี่โบ้ลงนะ โอ้โห ขานาง เขาจะกรอบกรอบกรุบกรุบนะคะ ผัดต้มทอดได้หมดอ่ะ อือหือ ยังมีอีกเยอะนะ พี่น้องไม่ต้องห่วงเรื่องตะกร้านะ วันนี้ไม่มักน้อยแต่ได้เยอะ <laughs> บางวันเอาตะกร้าใหญ่มาไม่ได้เห็ด ค่ะนึกเสียใจตั้งแต่เห็นเขา มาตัดไม้ตรงนี้แล้วก็รถแทรกเตอร์เหยียบแล้วค่ะ หอมไม่บอกแท็ก เอฟ ซี ก็คือบอกแล้วก็เดี๋ยวจะทุกข์ใจไว้ก่อน พอเจอเห็ดแล้วค่อยบอก <laughs> บ่นมาก เราจะดูกลุ่มนี้นะ ถ้าเขาแก่ก็ต้องปล่อยเขาไว้ หอมว่าเขาแก่นะคะ เอาไว้นี่เลย ไว้นี่เลยค่ะ ได้เป็นเชื้อเป็นแนวต่อไปเนาะ นี่ อย่างน้อยเราก็ ไม่เก็บเขาหมด อย่าเสียดายเลยนะคะ ถ้าเขาแก่นั่นแหละคือเป็นเชื้อเป็นแนวในปีต่อไปนะพี่น้องนะ เราเก็บเชิงอนุรักษ์อะค่ะ ยังมีอีกนะคะ โอ้ย หักดังเปลาะเลย โห นี่ขา อยากจะเอารากเขาไว้แถวนี้ ก็เลยต้องตัดจ้ะ ถ้าพี่น้องจำไม่ผิดนะ ตรงนี้มันจะเป็นจอมปลวกน้อยที่ เรามาเลี้ยงเห็ด ตัดขาของทุกปีจ้ะ ปีนี้กลายเป็น ผงต้นไม้ล้มทับ เนี่ยโห นี่แค่ซอยแรกที่เราแวะนะ ซอยแรกที่เราแวะ โอ้ยยังมีเล็กๆอยู่ นี่ไง โอ้ปล่อยไว้เลยค่ะ มีลุ้น มีลุ้น ข้างๆกัน ตรงนี้ก็ไม่เคยมีนะ เขามีขึ้นมาแสดงว่า รถแทรกเตอร์ไถเอาสปอร์มา โอ้ เวลาไปล้างนี่อย่างกับขี้แมงวันเลยนะ ขูดไว้เลยก็ดี เนี่ยค่ะ เอ้า ดูสิ มีดอกงามๆอีกอ่ะ เคเคเค จ้า <laughs> คุณแลมโบ้เรียก อยู่นี่จ้า แกเป็นห่วง นี่จ้าแกเป็นห่วงนะแล้วพุ่มเขียวๆนี่นะแทรกเตอร์ตัด ไม่ขาดมันก็เลยพอมี ความชุ่มชื้นให้เห็ดหนังไก่มันขึ้นจ้ะพี่น้องฟลุกสวามเห็ดเบื่อชนิดนี้ขึ้นมาเห็ดผึ้งหวานก็จะตามมาแต่รอฝน เคยมีเคยมี โอ้ย เรียกได้ว่าปะปามรอฝนอย่างเดียวพี่น้องตอนนี้ยังแห้งแล้งอยู่ดูสิโหป้ามาดีเลนไม่เห็นหนูนะเนี่ย โอ้โหขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา มืดค่ำยังไงก็ทำให้ลูกช้างมองเห็นเห็ดจ้า <laughs> คุณเลมโบบอกโอ้พระเจ้า จุดนี้พี่น้องจ๋า จุดนี้จุดนี้ ถนนหมู่บ้านนะคะ <laughs> ภูเขาลัดเลาะหมู่บ้านจ้ะ โอ้โหโชคดีเลยแทรกเตอร์มาไถ ถนนทางไถริมป่าให้อะจ้ะ ตรงนี้เราเคยเก็บเห็ดแข่งกับมด เนี่ยพี่น้องมือตันๆป้อมๆเนี่ย จกเอาอีกแล้วนะคะ <laughs> พี่โบตามมาแล้ว ยังเจอเห็ดอยู่เลยพ่อ พ่อจ๋าพ่อจ๋า โอ้อาสเก คนละฮะ บอกพ่อจอดตรงนี้นะ ฉันจะไปเอาเห็ดก็เจอจริงๆจ้ะไม่น่าแตก มีคนร้องโว้โว้ โว้โว้โว้ เวลาไปกี่นาทีแล้วนะพี่น้อง เราออกจากบ้านประมาณเกือบหนึ่งทุ่มนะ เห็ดผึ้งหวานจะ ไปแล้วเหมือนกันจ้ะพี่น้อง คุมคุมไว้ตรงนี้แหละ ไปแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ใช้ไฟรถส่อง หาเห็ดแล้วค่ะหอมมีหมวก ส่องไฟด้วย หอมใช้หมวกไฟฉายนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหม หมวกไฟฉายจ้ะส่องเห็ดส่องเห็ดพี่น้องจ๋าหมวกไฟฉายของเราชัดเจนไหม คุณเลมโบ้งึด นี่ โอ้โหไม่ต้องกลัวมืดเลยค่ะนี่ไฟฉาย มีทั้งไฟรถทั้งไฟฉายเอายังไงอะ เต็มตะกร้าจ้ะเวลาก็ได้จ้ะ เราก็จะกลับรถกันตรงนี้นะคะอันนี้ก็แค่ท้ายป่าหมู่บ้านนะ น้องจ๋า